เปิดหัวคลิปดีทำให้คุณขายได้ เพราะถ้าวันนี้คุณเปิดหัวคลิปดี มันจะทำให้มีคนหยุดดูคุณและทำให้คุณขายได้ วันนี้ครูจะมาให้ 3 เทคนิคในการเปิดหัวคลิปเพื่อให้คนหยุดดูคุณ และทำให้คุณขายได้ ครูเชื่อว่าไม่มีใครเคยสอนคุณอย่างแน่นอน 1. เปิดด้วยโปรโมชั่น คุณเปิดหัวคลิปด้วยโปรโมชั่นเพื่อให้ลูกค้ารู้ไปเลยว่าเขาจะได้ความคุ้มค่าอะไรจากการที่มาดูคุณ ตัวอย่าง ทั้งหมดนี้แค่ 199 บาท ใครที่ชอบดื่มกาแฟดำมากดกันไปเลย 1 แพ็คใหญ่ๆแบบนี้100ซองในราคาแค่ 199 บาท ตอนนี้กาแฟดำเขาทะลุเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ 1 แพ็คใหญ่ๆแบบนี้100ซองในราคาแค่ 199 บาท ใครที่กำลังตามหากาแฟดำอยู่ตุนได้รีบตุนกดได้รีบกดก่อนที่โปรโมชั่นหมดราคาเปลี่ยน 2. เปิดหัวด้วยอารมณ์ เช่น อารมณ์ตื่นเต้นสุดๆ ตัวอย่าง ไม่เคยเจอกาแฟดำที่รสชาติดีขนาดนี้มาก่อนเลย มันเข้มข้นมาก รสชาติไม่เปรี้ยว ปกติกาแฟดำทั่วไปกินแล้วจะออกรสเปรี้ยว แต่กาแฟดำเขาทะลุไม่มีรสชาติเปรี้ยวเลยเข้มข้น เหมาะสำหรับคนที่เป็นคอกาแฟดำและอยากกินกาแฟอร่อยๆ ต้องกาแฟเขาทะลุซองนี้เลย 3. เปิดหัวคลิปด้วยผลลัพธ์ ตัวอย่าง ไม่ต้องรอ 3 วัน 7 วันแล้วนะครับทุกคน ใครที่มีอาการคันเป็นผื่นแพ้ง่าย ใช้น้ำมันสมุนไพรสโรชาเฮิร์บทาอาการคันคุณจะหายผื่นคุณจะยุบตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ น้ำมันสมุนไพรสโรชาเฮิร์บแก้อาการผื่นคันได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณใช้ ใครที่มีอาการผื่นคันแก้ไม่หายสักทีมากดที่ตะกร้ากันได้เลย เพียงแค่คุณใช้ 3 เทคนิคนี้ในการเปิดหัวคลิป มันจะทำให้คลิปของคุณน่าสนใจ และคนหยุดดูคลิปคุณทำให้คุณขายได้ เป็น 3 เทคนิคที่คนทำนายหน้าเงินแสนเขาใช้กัน ถ้าวันนี้คุณต้องการเป็นคนที่ทำคลิปแล้วสร้างเงินได้ให้เอา 3 เทคนิคที่ครูไก่โต้งให้วันนี้ไปลงมือทำและถ้าวันนี้คุณอยากจะสร้างเงินล้านจากการทำนายหน้า วันนี้ครูไก่โต้งมีคอร์สนายหน้าเงินล้านจากราคาเต็ม 9,900 วันนี้ครูไก่โต้งให้ราคาพิเศษที่ 4,900 สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ ในคอร์สนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการทำนายหน้าเงินแสน โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้มาก่อน เพราะครูจะสอนให้ตั้งแต่เริ่มต้นเปิดช่องสมัครทำนายหน้า การเลือกสินค้ามาขายเลือกสินค้ายังไง ให้คุณขายได้ การเขียนสคริปต์ขาย การอัดคลิปขาย การตัดต่อวิดีโอ และเทคนิคต่างๆ ในการเปิดหัวคลิป เพื่อให้คนหยุดดูคลิปคุณและทำให้คุณขายได้ ใครที่ต้องการอยากจะสร้างเงินจากการทำนายหน้า ทักมาที่ LINE แอดครูไก่โต้งได้เลยเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษ แล้วเรามาสร้างเงินแสนจากการทำนายหน้าไปด้วยกัน